สวัสดีทุกคน ใบม่วงเอาลงมื้อเช้า
ไปเด้อไปเด้อไปแย่ไม่ใช่
ลงมื้อเช้านี่กวาดเบิดแล้วพี่น้องลงมาอีกเลย
ไปดีๆทีนี้
ลมพ้นมาช่วงบ่ายพี่น้องอื้ออื้อมาแล้วก็ครึ้มแดงเป็นตาสิมีลมพี่น้องเอ้ย ตาสิลมมาแห้ง
ไป
มีแห้งแล้วกัน มีแห้งแล้วบ่หึ ไผสิแย่ เฮือนดองผู้ใดเกาะ เบิ่งอากาศพี่น้องเอ้ย วัง10 โมง 11 โมงนะ ใครๆอย่างเบิ่งดูขาวๆนะงัวเขาสวนบ่ คือมืดอากาศพี่น้องเอ้ย แบบเป็นตาลมสิมาแห้งนะ ไปยัง จะตวนสิว่าไปแยงแม่ขี้ไห้
ไปแย่ตะแกนกันเด้อ
อยู่นาเพื่อนลังสีเขียว
ไปแย่ตะแกนกัน
ว้าเสียงตู่คือดังเถอะวะ เพื่อนดองไผเกาะ อ๋อมือได้มาเอิ่นบ่ กูลืมแล้วได้แยะ กูลืมได้ว่า มีดองเขานะกูลืมแล้วมองต้นได้ปะ
ไม่รู้ สวัสดีครับพี่น้อง
ใหญ่แล้วพอดีเขาโผล่ มันเนียนเลยในหนามันนะสดๆนะพี่น้องหนานะ
หน้าสดๆเลยค่ะ
งามเลยพี่น้องเอ้ยแบบสีชมพูชมพูเลยกี้เขี้ยว <laughs> กี้เขี้ยว <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยจะว่าทั้งบ่ได้อ่ะ
ทางว่าสวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเข้าเลย
ใส่แกงทำไมนะ
เบิดเลย
แล้วเลยใช้ผักแหวน
อีตวนกับอีแม่ซอนไปเอาอยู่น้องขออีด เขาละเอิดหาจมหาอยู่เธอขึ้นมาสวยเธอจะเก่าขึ้นมาแต่เช้า
<coughs> มันแดดเลยเนาะ
สบายดีป่ะลุงมาหมูหมู
มายัง ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อหายบ่
แม่น
ได้จักหน่วย
สองคนละสองกับภาษา
ใช้สักหน่วยหนึ่ง
พูดสามหน่วยอยู่ทง
ใช้สักอย่าง
บ่ได้มา
เฮ้ยแบบนี้เนี่ยบ่อยากใส่บ่
หืม
นี่
ของเองก็มีสองตัว
มันเป็นหยัง
มันหัดมุนมัด
หัดก็ได้มันยืด
อันนี้นั่นบ่ได้หัด ขึ้นไปเบิ่งก่อนเข้าอันอีตวนแป้นะ
โอ้บอกแล้วบ่จองก็บ่เอา
เฮ้ยบักโม่ไพ่ไผ่อะ มีชื่อบ่หรอบ่ มีชื่อบ่แหละพี่น้อง อ้ายสมมาเลย สมเลยเหรอ อะไรข้าวโพดมันสิได้เก็บอีกละ ไว้ว่าเนาะ มานะ โซ เผาลูกเบิดมือพี่น้องห้ากับลูก บ่ได้ไปทางใด บ่ได้เผากะคุมกินยาคุมกินข้าวคุมกินน้ำยาใบโพธิ์อันนี้พี่น้อง มันบ่ค่อยกินต้องคุม มันเหม็นว่ะ เหม็นแล้วก็เวลากินแล้วก็กินข้าวบ่แซ่บ <sighs> ไอ้เฮ้ยวงหมอลำเรื่องมาเบิ่งบ่ วงหมอลำเรื่องมาเบิ่งเดินบ่ มักสไลเดอร์ก็มาเบิ่งเดิน เตรียมสิมาลงแล้วพี่น้อง คือมีแต่ไม้แต่ตอกแท้น่ะ ยังนางมาไม้หรือบ่
ไม้ก่อน
ตัวสิมาแต่มือเท่าไรน่ะ
กามาคือเด้อเขาคือว่ามา
มักเสดอข่าววันที่ใด
กายังบ่ฮู้
บุญกับวัน บุญวันที่29
เจ้าภาพว่าให้มาช่องมือบ่ ยิงตามเจ้าภาพได้งานของเจ้าภาพ
เออแม่นทันแล้วเนาะ
เออมันบ่คืองาน
<laughs>
ยิงตามเจ้าภาพได้งานนี่นะ
เอามาหามือแล้วจะเข้า
เออ
มา3 มื้อแล้วนะ
เนาะ
27 28 29โลด
เดี๋ยวสิบอกเขาเจ้า
บ้านได้มักสไลเดอร์
จะเด้อบ้านห้อยปังนั่นเด้
เออ อลังการค่ะ
การ
เฮ้ยพื้นที่นั้นยังอยากนอนอยากต่ำเนาะ หัวพ่นกับหัวพ่นค่ะคนหนึ่งจะขึ้นนั่งหัวพ่นเห็นไหมจ๊ะเฮ้ย
ได้ยินบ่
พอดีแล้วหมักม่วง
บ่ฮิป เจ้าก็บ่หารถมาถอยบ่
<laughs> บางคนภาษีอยากขึ้นนั่งหัวพ่นนะเนาะ
ได้ยินบ่บัดเนาะตลกเนาะจะปวดว่าอ้าวปรากฏนางว่าโพดปรากฏนางอยู่ลุ่มแบบโอ้ยมันกระดับ
มากอกเขาเลยสิใส่กัน <coughs>
มาก่อนขอบใจ
มาแต่ตั้งบ้านน้องไผ่บ่
ก็หากะตั้งห้านไว้กำลังหอยเครื่องบัดมืดพ้นมา เอาลงคือเก่า
เออ มันมาแบบจักมาจังใดนะ
โอ้แม่งซ่าเนาะอุ้ยหลายอันนี้
โอ้ย มื้ออื่นนี่เตรียมไปเสียเงินนี่แหละ บ่อนๆ อยู่หนองแต้นี่พี่น้องเอ้ย งานดอง มื้อ 13 ค่ำนั่นก็ซองเด้ง
อยู่ไส
หนองแต้ล่ะ อยู่ห้วยม่วง บ้านเฮาน่ะก็สองงาน วันที่ใดว่าบ้านเฮา ที่ 16 กับวันที่ 9
สองงาน
โอ้ หาเงินสิใส่ซอง หาเงินสิซอยดองกันยังบ่อยากสิเว้า
มันเอาง่ายอยู่เนาะ
ป้า สาราลงลูก ได้หลายบ่ เอามามึงดูค่ะ คอเขาเจ้าอยู่บ่แหละ เขาคออยู่บ่ เออ มึงดูพี่น้อง เจ้าของเพิ่นผู้หูหนวกกันเด้ เสี่ยวแม่มินนี่นะ เจ้ตวนนะ เอาคันจอกมาแหย่เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ใส่สวิงเลย เอาเทิงๆ ก่อนตวน นั่งค้ำข้างอยู่ บ่ได้แหย่กินบ่ แหย่เมื่อวานนี่เพิ่นว่า
แหย่มันก็ปิดไป มันก็มาจับ
เออ อ๋อ พี่น้อง อันต้นม่วงเดิ่นบ้านสีเขียว พี่น้อง เตรียมสถานที่แหละ แม่ค้าชาวขายก็มาจองที่แหละเนาะ อันซุเมื่อสมวยเอามาผ่าซะ เอามาสิผ่านี่มันสอ
ท้องขนาดหยาบป้า
เขามวยเขามาแหย่แล้วนะมวย คันไม้คันมือนะเขามาแหย่แล้วนะ ละเอามาพี่ละ ขู่นะมาหาแม่พี่ <coughs> ยังก็
<coughs>
ยังเขาอยู่ เออ นึกว่าออกแล้ว แต่พอมันจังยืน คือสามันมาแหย่แล้ว
แต่ละปีเขาก็มาเอากินได้นี่แหละ
ละหิวมาพี่เด้อละ
พี่กายนี่แหงร้ายทางใน อันนี้มันหักกันเนาะเนี่ย มันหักกระหล่น มันหักกระโปงนั่นนี่นะ
2 บาท สิ <laughs> อีเน่าอะ <coughs> ออกเลยโอ้ย เพิ่นไปยังเนาะ หาอีดำเนาะ ไปแต่เอื้อน้อย ผูกดีๆ กะบ่ อีดำมันคือบ่ลาบไก่วะ มันคือบ่แกงขี้เหล็ก สิแกงขี้เหล็กกะ โอ้ เสียงตู้พี่น้อง งานดองพี่น้องสาวจอย
แจกมีงานดอง
พอนะคะ มาขอขี้โม้เด้อพี่น้อง แจ็คมีบ่นั่นน่ะ บ่ตวน
บ่ดองอยู่ใช่แหละ
ตรงขามหันขาใหญ่อะเด้
บ่มีชาวิงบ่
มี
เฮาบ่มีชาวิงชาวิงครับ
เอาตัวเทิงนะตวนเอาตัวเทิงนะตวน ปืด พี่น้องมึงอย่าหยาดขาแห้งนะขาจ่องสีแบนนี่เลยนะ อีร้อยมันเห็ดบ่เป็นนะคะตวน
ดินออกมา
อันยับออกลูก มิติใหม่ของการแหย่แมงสร้าง
เอ้ยไปไปแล้ว
<coughs> เคยเห็นตั้งแต่ใส่สวิง โพดห่างกันโพด เฮือนห่างกันหลายตวนตวน คุณนะเฮ้ย นี่กับต้องงาลุ่มนี่ เออยับมาพี่น้อยหนึ่งเนื้อน้อยหนึ่งนะ เนื้อผาลงไต่โอ้ย ป้อพี่น้องเอ้ยลายลีโลแมงสร้างนะ ทางเนื้อทางเนื้อเออมันลงเมื่อไหร่หนาวมึง อ้า <laughs> อื่นๆลง
มันได้กว่าสวิง
มันได้กว่าสวิงได้
มาไม้แหละ
<coughs> เขาไม้เหรอ ขอลดลงลูกขอลดลง ต้องว่าใส่ปากบ่ใส่เสียงนะพี่น้องเอ้ย คนหูบ่ดี ว้าย ปีนขึ้นลงปีนขึ้น โอ้ยเหี้ยบ่แหละ เอาอีร้อยอีร้อยอีร้อย
เอาลงอันนี้นี่ก็ปีนขึ้น
สิจับขึ้นก็บ่จับหลานก็ได้
เคยเห็นบ่ ลงไปที่
พอนี่สิเอาจ้องใหม่กูมันอันนั้น ขนาดจ้องเก่ายังหัก จ้องใหม่กูซื้อตั้ง120 บาท ขาลดลงละ เอาอยู่เทิงพุ่นนะตวนผู้ เพลงลอยมาแต่งานดองผู้พี่น้อง อยู่ตวนพี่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  พี่ทางใต้พี่มันเอาเลยนะฮันนะ มันลงมันได้ลายกว่าสวิงเนาะแต่ว่าจ้องพออยากดีไปได้พี่น้องมันแบบปีนโอ้ยวางเครื่องผู้จอยจอยว่าไปละสู้กูละเมอหาอีจอยละบัดนี้ <coughs> เออมันออกไปละตัวเอาลงเอาลง สั่นก่อนสั่นก่อนตวน
เอาหลายเท่าไหร่
ตัวไหนไพ่สอดมันจะเลยแล้ว โอ้ยขันจ้องหมุนเบิดอ้า เอาลงมา มันเอาเข่าบ่ได้เอาเข่าบ่ได้ โอ้
ไปอีก
แย่เข้าไปอีกยังบักลายหนึ่งตวน อ้าล่มก็มาบาดนี้หนาวมันขะจอกมันสิปิวอยู่ดอก อ้าอีหนาวมา เบิ่งนั้นมันไต่ออกไว้ละตวนเอาลงเอาลงอ้า เอากระทางมา เอา ฝนสิมาแล้วเพิ่นว่า เฮ้ยฝนมาแล้วเฮ้ย ปอกแปกปอกแปกพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนลงแล้วพี่น้องฝนลงเม็ดละ แม่ค้าเศร้าขายพี่น้องมาตั้งเลย มาอันนั้นเลยมาหมายสถานที่แล้วอ้าร้อยแห่งบ่สบายค่ะร้อย แห่งบ่สบายค่ะพ้นลงเม็ดแล้วค่ะ
โอ้ยฝนตกเลย
ส่วนมัน พี่น้องเอ้ย
ได้บาทอะไรบักหลาย
แง่แล้วข้าจ้องเพ คือแง่แล้วข้าจ้องฮะ โพดโพ เก็บสถานที่ครับลูกเคยขอพี่น้องโตโน่ อ้าวสวนบ่มีผู้อยู่แล้วเนาะ พ่อปลาไก่ก็เมื่ออะไร เอากระไผ่มาจูนะแม่โน่ ไก่สิมาสะนี่นะ เต็มหัวอีตวน ลอยลอยแมงสางนะหัวปลามึงลอย ส่งกระลุดบานนี้พี่น้องเอ้ยแง่แมงสางก็ส่งลุด
หลายโพดหลายโพด แห่แบบใหม่เลย
มิติใหม่พี่น้อง แต่ว่าจ้องนะพังนะพี่น้องเอ้ยเออมิติใหม่นะ
ชอบเตะ
โอ้ยลูกเขาก็เป็นบ้าใช้วันศิล สอนแม่ใหญ่สอน มาสอนแม่ใหญ่สอนเต้นพี่น้อง มันปิวน่ะตวน
ว่าได้ยินเสียงเพลงนี่นะ
พี่น้องก็ได้เป็นหมอแล้ว
หลายโพดหลายโพพ่อ
อันมือบุญนะเฮ้ยกูย่านอยู่จักมันแพงไว้เห็ดหยังเขาก็ว่าเลยฮะ เออ
บังตาเขาที่เฮ้ย
นี่เขาสิมากอกใส่กันย้อนหัวโพนมึงนี่กับพ่อแห้งนี่
โอ้ตอนนี้ไปนั่งนะทางนั้น มานั่งนะพี่ หือ
มักจกตอกลง
แม่เหยียบไปเหยียบมามันก็เกี่ยวกันเลยพี่ใส่ทานมาสิ
โอ้ แนวใดเดี๋ยวนี้นะ หาว่าสิตั้งอยู่พุ่น
บอมันบ่พอ
<coughs> มันหอม บ่
ตอนแรกกลัวเสียเขาตั้งอยู่พุ่น
แล้ว
มึงแกก็ตั้งใช่ค่ะ
ตั้งอยู่ผู้
ตั้งอยู่พุ่นเลยรวยมาพี่บ่เฮ้ย
คืออยู่เฮ้ย
นี่อวยเขาเพื่อนมาจากเลี้ยงมาจากสี่ กันอวยมาพี่มันก็บ้างโกกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็สิหาเรื่องตัวก็มาเขียบกู
บ่ มึงก็ซีนลงหน่อยหนึ่งอะเด้ง่ามันนี่
บอซี่เนี่ยเขาหันมาสี่จังหวะ พี่มึงมาเบิ่งนะพี่ มายืนทางนี้
โอ้ให้มันเสลียงไปจังสิ เบ้ย
ไปเลยไป
โอ้ให้มันเสลียงแบบนี้
นี่ดิก็จะเลี้ยงมานี่
เออ
ตั้งสากมาขึ้นมาจากสี่
เสลียงแบบนี้
แกบนะบ่เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมันก็จ่อยแหละ
มึง เสลียงแบบนี้แต่คนมันสินั่งทั้งพุ่นเด้อเต็มที่
คนมันสิเต็มพี่แล้วพี่
บอกให้มันนั่งนี้
แม่นคนเขากำบุญมาจังสิได้เบิ่งนำ
เอออยากไปนั่งจะไปนั่งก็ตินั่นแหละก็
แม่นเฮ้ย พาเฮ้ยคน
ล่าสุดมาจองพื้นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องมึงดู วันที่6ค่ะ
แม่ค้าพี่น้องเฮ้ยพอหอดมึงย่านเต็มมาอยู่แม่ค้าน่ะ
จ้าเขาจะไปหายใส่ซุมมัน
มันหมองหอมเด้เนี่ยตีมันหอมมันค่ะเขาสิพายายตามทางไปแล้วมองได้ได้ลงได้ลง
หอมเด้ ตามทางโอ้ยเงี้ยอีลอยฮะนะมึงดูน่ะโอ้ยอีเน่ามึงจะแม่นซะ
มองได้ลงได้ก็ลง มองได้ลงบ่ได้ก็บ่ลง
เฮ้ยต้นคูณหน่อยมึงนะ กูยันแปรอยู่พนักงาน หาละพันถิ่ม
บอพาพานเฮ้ย ให้เขานั่งโลด
ไม่ทางด่าเขาดิ เตรียมสถานที่แล้วพี่น้องเลย ไปเมื่อ
สถานที่แล้วเบิดต้นไม้เป็นต้นต้น
โอ้ โตโน่คนขยันมึงดูพี่น้องเอ้ย ให้เป็นลูกเคยนะหัวอย่าโยมโยมสิเป็นบ่ลูกเคยนะมีแต่หัว
มาครับฟิว
จะบ่มักตีลูกสาวข่อยนั่น โอ้ยแล้วกันบ่มัก มักซาปิวบ่ บ่มักซาปิวบ่ มักไผซะ บ่มักไผ โอ้ย ไปพี่น้องเมื่ออ้าวยังบ่เมื่ออยู่อีตวน
ยังมันสิมาจากไหนเลยมึงโจ หมอลำกะเด้อ
เฮ้ย
นี่ความ
เฮ้ย
นี่ในใจกูนะกูจะให้มันนี่ให้มันตั้งไปสิ
หัว อีนาวมึงหัวมึงนั่นได้ออกแน่นอนบ่ล้มโหลดสิบล้อเขา
เออหัวนี่กูจะออกนี่
อืม
กูจะมันตั้งสาไปสิกูจะสาเข้าไปหัน
อ๋อ
แล้วทางเข้าไปเฮือนอย่างสี่ มุมนั้น
เออ
ความตั้งใจกูได้คันเขาบ่เทียงกูอีก กูยังเขามาเทียงกูน่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้อะ
อืม
ตั้งไปเดินแล้วเขาว่าบ่ได้กันเนาะ
อืม แต่เขาสิตั้งไปได้แหละอีกอย่างมึงเดินมึงมันบ่เพียง อีหลีได้ห่านเขามันตั้งบ่ได้คันมาบ่เพียงนะลักเล็กเขาเด้ เจ้าน่ะไปสิตกเวทีกุ่นซะเต้นไปเต้นมา เฮ้แล้วนะโนโน่
เอาร้อยอ่ะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดีเบิ่งอีหล่ะ ป้าเบิ่ง